เพราะมันอาจจะทำให้
ตอนตาย
คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเข้าไปในร่างกายเราเยอะเกินไปเช่นเดียวกันแต่มันทำให้กล้ามเนื้อเราผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ
วันนี้เราทำอะไรคะ ทำสมาธิกับนัก
คราวนี้อันนี้ลองเอาไปใช้ได้ลงออกครับปากตูครับ ยาวๆหายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึก ยังไม่แปรงฟันแต่เช้าเลย โอเคอันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วนักกีฬานะครับที่ใช้ความ ระยะเวลาในการแข่งเยอะๆอย่างเช่นมาราธอนจะใช้วิธีการหายใจแบบนี้นะครับแต่ว่าการหายใจแบบ การตะโกนนี้กับตะโกนนี้เนี่ยให้มันมีการทำงานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับลองดูทุกคนลองกำมือสองข้าง ลองเกร็งเหมือนเด็กที่แบบโดนพ่อแม่อะไรโดนพ่อแม่แบบขัดใจอยากได้ของเล่นลองได้ไม่ดีเท่ากับการที่เอามาผสมผสานอาจจะฝึกในเรื่องของ breathing control ควบคุมการหายใจร่วมกับการเกร็งกล้ามเนื้อร่วมด้วยก็ได้หรือใช้เสียงนะครับก่อนลงสนามอาจจะมีการตะโกนนะครับเพื่อที่จะปลุกนะครับ อารมณ์นักสู้ของตัวเองเนี่ยวงใหญ่ๆเลยดีกว่า
จินตภาพยังไง ทำใหม่ดิ โอ้
ที่ตัวเองเล่นนะครับ ลองจินตนาการว่าถ้าหากว่าเราไปอยู่ในเกมการแข่งขันนะครับ แมตช์แรกที่เราเจอจะเจอใครนะครับ วันนั้นเราจะเล่นยังไงลักษณะสนามอาจจินตนาการสนามก่อนสนามบรรยากาศเป็นยังไงซึ่งเราไปแข่งที่ Terminal 21 โคราชใช่ไหมครับสนามลักษณะเป็นยังไงแอร์เย็นกว่านี้ไหม ที่ในสนามนั้นแอร์เย็นไหมครับ เย็นไหมเอ่ย ใครรู้สึกเย็นบ้างแล้วหรือยัง เย็นหรือยัง หลับไปแล้ว เย็นหรือยังครับ ที่โคราชเป็นไงครับแอร์เย็นไหมครับ รู้สึกเย็นหรือยัง แอร์เย็นมากแอร์เย็นมากโอเค ตอนนี้เราจะกำลังจะลงแข่งนะครับ ลงแข่ง โอเคเราเตะเราเสิร์ฟเราทำเราชงนะครับ เราเตะข้ามไปนะครับเรามุ่งไปที่จุดไหนนะครับเตะไปยังไงนะครับยกขายังไงตำแหน่งขาเป็นยังไงนะครับลำตัวเป็นยังไงนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ทำแต้มนะครับเราได้แต้มเรามาถึงขนาดนี้เราจะต้องทำยังไงทำให้ดีนะครับ ถ้าตอนถึงเวลานั้นเวลาเล่นเราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ที่สุดนะครับเน้นที่กระบวนการเตะทำแต้มจุดไหนโฟกัสว่าอยากให้ลงจุดไหนนะครับ ตำแหน่งขาเป็นยังไงเตะไปยังไงให้ลงจุดนะครับ หายใจเข้าลึกๆให้ผ่อนคลายนะครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ พยายามผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนนะครับ กล้ามเนื้อทุกส่วนตั้งแต่ใบหน้าผ่อนคลาย คอผ่อนคลาย <laughs> บ่าผ่อนคลาย ไหล่ผ่อนคลายลำตัวผ่อนคลายนะครับ หลังผ่อนคลาย ต้นขาผ่อนคลายนะครับ เข่าผ่อนคลาย น่องผ่อนคลาย สบายสบาย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆตอนนี้ข้างนอกฝนตกเลย อย่าลืม สบายสบาย อากาศกำลังสบาย
มันสบายเกิน
นี่มันจะสบายไหม เอามาเอาไปเอาไป ตะโกนออกมาหนึ่งพยางค์ หนึ่งสองสาม โอเค อันนี้คือเป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่จะทำให้
ให้กำลังใจ สุดท้ายว่า เราทุกคนซ้อมมาเต็มที่แล้วก็ตั้งใจ ทำหน้าที่ตัวเองในสนามให้ดีที่สุดนะครับแล้วชนะจะออกไปก็ รวมใจกันนับหนึ่งสองสามแค่นี้ สู้
ตื่นตื่นตื่นอีก2 อาทิตย์ใช่ไหมอีก2 อาทิตย์เราจะเริ่มแล้ว
โอ้ สมจริงครับ
สมจริงเลยครับ
แบบคืนนั้นอ่ะแบบคืนนั้นอ่ะ ต้นแถวหันหน้าเข้าหากันสู้ แต่โทนี่ไม่กล้าเลย
โอ้ยหนวดมึง ก็ ให้เรา เป็นประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้
ที่เราซ้อมกันมาหลายวันแล้วนะคะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนเต็มที่ในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ใครมีความสามารถอะไรก็เอาออกมาใช้ให้หมด พี่คิดว่าน้องๆทุกคนทำได้นะคะ หนึ่งสองสาม